สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้น้าอุ๋ยมาอยู่ที่นี่เลยครับ อ่างเก็บน้ำเม่ปุยนะครับอำเภอสามเงาจังหวัดตากครับแล้วก็นี่เลยน้าอุ๋ยได้เอาคัน Dragon Star นะครับมา test นะครับกับอ่างเก็บน้ำนี่นะหูปลาโดดเยอะมากครับนะขึ้นทั่วเลยครับ แต่เรามาดูว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะ เดี๋ยวฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้าอุ๋ยด้วยครับ มากับพี่ไม้นะครับนะ แล้วก็น้องอันดาครับนี่ครับพี่ไม้ วันนี้เราจะ
เตรียมครับ เตรียมอุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์นะ
ครับ
โอเค
วันนี้ไม่เฮไม่กลับแน่นอนครับ
นี่เดี๋ยวเจอกัน น้าอุ๋ยก็จะลงเบ็ดคันแรกนะกับคันเอเวอเรสต์นะครับเอเวอเรสต์กับ Dragon Star นะครับไปเดี๋ยวดูกันยาวๆเลย
ดูปลาเต็มเลย
เอาไหม ติดขา เดี๋ยวอยู่หลังพ่อนะพ่อจะลงเบ็ดแล้ว
เยอะมาก เมื่อกี้เจอตัวหนึ่ง หายไปเลย เจอตัวหนึ่งหายไปแล้ว
พี่ดาอยู่นี่ก่อนนะพี่ดามา
ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งได้ถอย
พี่ดามา เดี๋ยวระวังหิน
ถอยก่อนอยู่นู่นเลยเอามาอยู่หลังพ่อ
เดี๋ยว ระวังหินแป๊บนึง
ไปครับนะเราลงเหยื่อได้1 2 3 4คันละเดี๋ยวจะปั้นอีก2คันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ลงเบ็ดครบแล้ว10 ครั้งครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีปลาเข้าหรือเปล่านะครับหมายนี้เป็นหมายที่ผมมาครั้งแรกเลยนะครับอ่างเม่ปุยนะ คันที่ใช้ก็คือ Master Light Dragon Star เอเวอเรสต์นะครับแล้วก็ชิซังเอ็กแล้วก็ คัน ซาไกนะครับเป็นคันเล็กนะครับเอามา test ดูนะครับเป็นของค่ายผมหมดเลย เดี๋ยวมาดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:30 นนะครับเป็นช่วงที่ ปลาดิดน้ำดีมากเลยแต่ว่าดิดอยู่กลางๆไม่เข้าฝั่งเดี๋ยวเรามาดูว่า เดี๋ยวช่วงสายๆหน่อยผมว่าน่าจะมีโอกาสที่ปลาจะเข้าฝั่งแล้วก็เข้ามากินเหยื่อของเรานะเดี๋ยวยังไงฝากติดตามยาวๆกันไปเลยครับเดี๋ยวหนุ่ยตั้งกล้องถ่ายยาวๆนะเดี๋ยวเจอกันครับผม
เอาเลยว่ะ
พี่ของพี่นายพี่
ไหน นี่
อะไรพี่กินแล้วพี่นั่นน่ะ นายสักอย่างนายสัก
อ๋อ
ไป ปลาจีน <laughs> ปลาจีนแว้น นี่ปลาจีนแว้นครับผม คันเอเวอเรสต์
ปลาอะไรอ่ะ ปลาจีนเยอะ ปลาจีนตัวใหญ่ สวัสดี ว่า เอาต่อเหรอ ไม่อยาก
ว่าหมอ
มีบ่อใหญ่อ่ะ
โอ้หมออยากเลยว่ะ
พ่อบอกดูไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
เฮ้ยของใคร เออกอริลลาข้างบน นั่นแหละ นั่นแหละ
เออ
โอ้หมอนอน
โมนั้นโม
จีน อ๋อ อ๋อมันหนักให้มันปั่นเลย
กินไปนั่นนะ
ปลาบ้า เดี๋ยวเคยเห็นปลาบ้าไหม
นี่
ปลาบ้า ปลาบ้าน้อย
ไม่เอาไปเลี้ยงอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจะปล่อยหรอกอันนี้มันเป็นปลาบ้านี่นะ ปลาบ้าครับผม อันนี้ต้องปล่อยหรอก เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยกินละกินละ โอเค ตักไปตัว เปิดตึงเนี่ย น่าจะตักไปยัง แต่น่าจะอยู่ ที่ตัวอยู่ ปลาน้อยเลย โอ้ดาวได้วันนี้แล้ว <laughs>
ปลาอะไรอ่ะ ปลาตีเหรอพ่อ
หนึ่งแต้มครับผมมาแล้วมาแล้ว ได้มันแล้วครับ คันดากอนสตาร์นี่ครับ ไปงัดกันต่องัดกันต่อ
พ่อกลับบ้านได้
อย่างลูก
ประมาณนะ
ดึงคนเดียวนี้
ว่าแทงลูก ว่าแทงลูก ไม่โก เอาเลยไอ้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไอ้ไม่ต้องรีบค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นเอาละมาเน้นเมื่อไปเรื่อย ลอยน้ำมาแล้ว
ปลาอะไรอ่ะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่อยๆเล่นมางั้นแหละไอ้ไม่ต้องรีบไอ้ มาแล้วครับพี่ไม้ครับผม มีไซส์นะตัวเนี้ย ปลาจีน ปลาจีนหรือเปล่า นี่นะครับคัน action คัน ปั๊บ มาแล้วพี่ไม้ได้งัดแล้ว โอ้ว่าไปเรื่อย ปลาจีนปลาจีน นวลจันทร์เนี่ย ลากขึ้นไว้ลากขึ้นมา
ดวงจันทร์
นวลจันทร์มาแล้วอุ้ยสวยๆครับมา อุ้ยสายสวยว่ะ
แตกแล้ว
แตกแล้วครับพี่มาโอ้ยโชว์หน่อยอุ้มมาเลยอุ้มมาเลย
แตกจริงๆเลยเข่าแตกแล้ว
เข่าแตก อันดาระวังตัวเบ็ดลงไม้นะ นวลจันทร์มาแล้วกับคันเอเวอเรสต์ครับผม
มาเลยครับนั่นนะคันเอเวอเรสต์โลก Y2K
มาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อย
ตัวเบ็ดที่
อันดาระวังตัวเบ็ดโอเคลอกไว้โอเค
นี่ครับ คันเอเวอเรสต์โลก Y2K เวท15
แล้วก็คันเอเวอเรสต์ 30 งัดโดยพี่ไม้ครับผมถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
30 นี่
กันน้อย กันน้อย กันน้อยเอาละเอามา อุ้ยอุ้ยขึ้นมา
มาเลยครับคัน
เอาเบา
ซาไก่ครับซาไก่
เบาเลย อ๋อ ด่าลงสว่าง โอ้กดอ่ะ ป่าเหา ปากกาปลาเพี้ย
อยากเลี้ยงพ่อ
ได้ทุกป่าเลย
<laughs> เอ้ยแบบเฮีย
ปากกาดำนะครับทุกคนลูกปากกาดำ
โอ้ย
ปลาเพี้ยครับ
เหยื่อเรากินทุกไซส์จริง
กินทุกป่าจริงๆครับผม โอเคครับผม ป่ามันสาร
แต่ละป่า
ใกล้
อุ้ยเอาละ ใส่หวาน โอ้โค้งเอาไว้ โอ้ทางโค้ง แค่ตีนนะ โอ้เขี้ยมเบ็ดอุ้ย ดามันลุ้นพ่ออุ้ยได้ปลาอะไรนี่ นี่หมานี่ ตัวใหญ่ไหมพี่ชายว่าตัวใหญ่ไหม ปลาเหรอนวลจันทร์อ๋อปลาจีน
เออหนุนจันครับเออปลาจีน
เออ รอถูก โอ้ โอ้ ไต้หวันน่ะ
หลุดเฉยเลย เอาเดี๋ยวก่อนจะว่างก่อนดูหน่อย สวัสดีครับตาดาตกปลาครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะวันนี้เรามีผลงานมากน้อยแค่ไหนไปดูกันเลยนี่นะครับเป็นผลงานของเรานะครับในวันนี้นะ ก็มีทั้งปลาจีนนะครับ ปลาจีนนี่จะเป็นไซส์แวนๆนะประมาณ4ตัวนะครับแล้วก็ปลากาดำไซส์เล็ก1ตัวปลาบ้า1ตัวแล้วก็เป็นปลานิลปลาหมอนะเป็นปลาไซส์เล็กนะปลาใหญ่เราทำ หลุดไป1ตัวน่าเสียดายมากครับนะแต่ไม่เป็นไรครับผม ครั้งนี้เรามา test หมายอยู่เป็นเพราะเป็นครั้งแรกของเราเราเริ่มรู้แล้วว่าปลากินแบบไหนนะเดี๋ยวครั้งหน้านะครับน้าอุ๋ยไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม